สวัสดีครับท่านลูกค้าสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้การทำบัตเตอร์เค้ก กับ thaibaker ดอท คอม โดยอาจารย์พัชรวัฒน์ เปียนนฤทัยนะครับเราจะมาเรียนรู้วิธีการขั้นตอนในการทำและเทคนิคในการทำบัตเตอร์เค้กอย่างไรให้เนื้อละเอียดเนียน และนุ่มชุ่มชื้นนะครับเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิธีการและขั้นตอนโดยละเอียดกับพัชรวัฒน์ครับ สำหรับส่วนผสมในการทำบัตเตอร์เค้กนะครับในวันนี้เราก็จะมีดังต่อไปนี้ครับแป้งบัตเตอร์เค้กสำเร็จรูปตราไทยเบเกอร์นะครับเป็นแป้งผสมสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องร่อนสามารถใช้งานได้เลยนะครับ แป้งตัวนี้เป็นแป้งที่มีส่วนผสมแป้งข้าวเจ้าของคนไทยผสมอยู่นะครับซึ่งเป็นสูตรที่เราได้ได้ทำการวิจัยและพัฒนาขึ้นมานะครับอันที่สองก็คือไข่ไก่นะครับในการทำบัตเตอร์เค้ก ในการทำบัตเตอร์เค้กตัวนี้นะครับอาจารย์ขอแนะนำให้ใช้ไข่ไก่ เบอร์สาม นะครับเพื่อจะได้ ให้บัตเตอร์เค้กมีความนุ่มนวลนะครับอันต่อไปก็คือ <coughs> สารขึ้นฟูนะครับอาจารย์ก็จะใช้ตัว โอ วี Gel หรือจะใช้ โอ เวอร์เลต ก็ได้นะครับตัวที่สี่ ก็คือน้ำสะอาด นะครับและตัวสุดท้ายก็คือเนยสดละลายอุ่นๆนะครับเดี๋ยวเรามาชมวิธีการและขั้นตอนในการทำว่าจะทำอย่างไร สำหรับขั้นตอนนะครับในการทำเริ่มต้นนะครับเราจะนำแป้ง นะครับเริ่มต้นเราจะใส่แป้ง บัตเตอร์เค้กสำเร็จรูปตราไทยเบเกอร์ลงไปนะครับ ตามด้วยไข่ไก่ น้ำสะอาด คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะครับ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับก็จะใส่สารขึ้นฟูลงไป เริ่มต้นจะผสมด้วยความเร็วต่ำนะครับประมาณหนึ่งนาที เมื่อส่วนผสมนะครับ ส่วนของแป้งต่างๆละลายเรียบร้อยแล้ว ไม่เป็นเม็ดแป้งขาวๆ เราก็จะผสมด้วยความเร็ว ปานกลางถึงสูงนะครับ ประมาณ สี่ นาที หลังจากตีส่วนผสมได้ตามเวลาแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบการขึ้นฟู นำส่วนผสมนะครับ มาใส่ในถ้วยตวงขนาดหนึ่งถ้วยตวง เราจะ กำหนดน้ำหนักที่ แปดสิบถึงแปดสิบสาม กรัมต่อหนึ่งถ้วยตวงนะครับ ซึ่งเป็น ปริมาณที่เรากำหนด นะครับ เราจะได้เนื้อเค้กที่เป็นลักษณะนุ่มๆนะครับ ไม่ฟูจนเกินไป และก็ไม่แน่นจนเกินไป นะครับ จากนั้นเราจะผสมด้วยความเร็วปานกลางอีก หนึ่งถึงสอง นาที หลังจากที่เราผสมด้วยความเร็วปานกลางนะครับ ส่วนผสมจะข้นขึ้น เนื้อเนียนขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็จะผสมด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณหนึ่งนาที แล้วเราจะใส่เนยละลายลงไป นะครับ เราจะตะล่อม โดยเราจะกลับพายนะครับ นะครับ เราจะตักขึ้นมาแล้วเราก็ กบลงไปนะครับ กบลงไป จะสังเกตว่าเนื้อของเราจะข้นนะครับ จากนั้นเราก็จะนำใส่ถาด ใส่พิมพ์ที่เราต้องการ สำหรับสูตรนี้นะครับ เราจะได้พิมพ์สองปอนด์หนึ่ง เอ่อ หนึ่งชิ้นนะครับ เกลี่ยให้เสมอนะครับ ไล่อากาศเล็กน้อย นำเข้าเตาอบ ลูกค้าครับและนี่ก็คือบัตเตอร์เค้กของเรานะครับ ที่เราอบสุกเรียบร้อยแล้วจากเตานะครับ นะครับ นี่ก็คือบัตเตอร์เค้กขนาดสองปอนด์นะครับ ที่เราอบสุกจากเตาเรียบร้อยแล้วนะครับ จะสังเกตว่าผิวหน้าจะเรียบนะครับ หลังจากออกจากเตานะครับ เราก็จะแทกแรงๆหนึ่งครั้ง นะครับหนึ่งครั้งปล่อยให้เขายุบนะครับ แล้วเขาจะมายุบลงอีก จากนั้นพักลงตะแกรงโดยที่ ไม่จำเป็นจะต้องแกะออกจากพิมพ์นะครับ ทิ้งเอาไว้จนเขาเย็นนะครับ ก็สามารถจะนำไปตกแต่งหน้าตาได้หรือพร้อมรับประทานได้